สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาเจอกับช่วงรถดีต้องรีวิว by Top สิบ Garage นะครับ วันนี้ขอ นำเสนอรถ HONDA Jazz นะครับปี สองพันสิบสอง ตัว เอส วี หรือท็อปสุดนะครับรถมือเดียวสีดำ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับไล่ตั้งแต่ part เลยด้านหน้านะครับมันจะไม่เหมือนตัวรองหรือว่าตัว low หรือว่าเริ่มต้นนะครับอ่ะตัดหมอกนะครับอ่าแล้วอันนี้ไฟปิ๊งปิ๊งเลยครับใสๆเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะเป็นโคมเดิมจากโรงงานนะครับรถได้สภาพที่เขาใช้มาผมใช้ว่ารักษาดี นะครับ บวกกับผมเบิกล้อนะครับลาย ที อี นะครับยางใหม่ นะฮะเราไม่เน้นล้อแม็กมือสองหรือว่ายางเปอร์เซ็นต์มาใส่กันนะ นะครับ ส่วนตัวรถเนี่ย ดูแล้วสีเต็มใช้คำว่า แต่ว่าผมเน้นว่าเดิมนะเดิมนะไม่เน้นทำนะมีรอยนิดหน่อยนิดเดียวจริงเพราะว่าเป็นขนแมวนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าถือว่าโดยรวม สภาพดีมากๆเลยนะครับ อ่ะเรามาชมด้านในกันนะครับผม อันนี้พอเป็นรถมือเดียวรถบ้านเนี่ยนะครับสภาพภายในอย่างที่เราเห็น พวงมาลัยไม่มีการหุ้มนะเดิมๆนะครับแต่ว่าไม่ได้สึกไม่ได้อะไรเลย นะฮะสภาพภายในโดยรวมนะครับก็ไม่ได้ติดโทรม
มี multifunction
ใช่มัลติฟังชันแล้วก็นี่จะมี
ตัวท็อป multifunction
paddle shift เนาะ
อ่า
บวกลบที่พวงมาลัยนะครับเท้าแขน
paddle shift กระจกไฟฟ้านู่นนี่นั่นครบ
ใช่พวกนี้ accessory พวกนี้มีมาครบอยู่แล้ว Airbag เอ บี เอส เบาะหนังนะครับแล้วก็จะมีเท้าแขนสำหรับตัวท็อปนะครับอ่าก็สิ่งอำนวยความสะดวกมาครบคันนะครับ เห็นไหมไม่มีอะไรแตกหักเลย นะครับรถมาสภาพใสๆแบบใช้รักษามากๆอ่ะแล้วก็กลิ่นภายในเนี่ย คือ คุณลูกค้าอาจจะไม่ได้กลิ่นแต่ผมก็อธิบายไปด้วยเนาะ กลิ่นดีมากเลยคือรถบางคันเนี่ยถ้ามีการสูบบุหรี่มาหรือว่ารถที่มีแบบน้ำท่วมมาเนี่ยผมบอกเลยเปิดมาไม่ประทับใจแต่คันเนี้ยผมบอกเลยเปิดมานี่ประทับใจมากเลยครับ ครับ คราวนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับผมสูงร้อยประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับน้ำหนักก็ประมาณ ใช้คำว่าขาดเหลือนิดหน่อยร้อยนะครับ แต่ดูดูสิ เนี่ยนี่คือแจ๊สนะแล้วผมถอยมานะนี่สังเกตเบาะคนขับนะครับนี่เบาะคนนั่งด้านข้างนะดูเข่าผม เหลือนะครับเหลือนะครับนั่งสบายๆเหนือศีรษะ มีพื้นที่เหลือนะครับ อ่านี่ก็คือแจ๊สเนี่ยผมถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์ทีเดียวนะครับแล้วก็ได้เท่ได้เก๋ด้วยนะครับแล้วก็เบาะด้านหลัง
ปรับได้
พับได้นะครับทั้งสองข้างเลยทั้งสองข้างเลยนะครับถ้าเรามีจักรยาน
อ่า
นะหรือว่าตอนนี้เขาเล่นอะไร surfboard หรืออะไรก็ตามแต่นะครับสิ้น
surfboard ตั้งแคมป์ไปได้นะ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับก็ก็คิดว่าค่อนข้างครบครันแล้วก็เป็นรถที่อเนกประสงค์พอสมควรนะครับกับ สภาพที่เรามานั่งด้านหลังเนี่ย เขานั่งกันบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ คือมันไม่ช้ำเลยนะครับใช้คำว่าพลาสตรงพลาสติกอะไรพวกนี้ไม่มีรอยขูดขีดเลยนะครับใช้งานมารักษารักษาดีมากๆอันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากจะนำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับผมครับคราวนี้เรามาดูเทคนิคเรื่องรถกันเนาะเชิงลึกนะครับว่ารถคันนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมผมต้องบอกก่อนนะครับว่า รถทุกคันจาก Top สิบ Garage นะครับเรา warranty เรื่องชนหนัก นะครับหากเกิดนะหากเกิดอะไรบ้างหากเกิดชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนเปลี่ยนเครื่องตอกเลขตัดต่อตัวถังตัดดามแชสซีพวกนี้ผมขอซื้อคืนนะครับ การันตีเลยว่ารถที่เราคัดมาเนี่ยคัดสรรมาหน้าตาจะเป็นไงและเทคนิคเบื้องต้นในการ double check ของคุณลูกค้าจะเป็นไงลองดูกันนะครับ คานหน้าเดิม นะครับ น็อตไม่แกะ ไม่แกะแปลว่าไม่ขยับพอไม่ขยับนะครับไม่ต้องนั่งลุ้นกันว่ารถคันนี้ชนมาหรือไม่นะครับอ่านะครับเดิมๆเลยนะครับตะเข็บ นะครับตัวที่ปั๊มนูนยังอยู่นะครับอ่า ไม่แกะ ไม่แกะ นะครับ อ่าตรงนี้นะครับเครื่องไม่หยดไม่เยิ้มนะครับเกียร์เราได้ test ได้แล้วนะครับไม่มีการกระตุกช่วงล่างเบรกนะครับก็ให้ทีมช่างได้ double check แล้วนะครับได้ดูแลแล้วนะครับว่าโอเคเลยยางเต็ม สีเต็มภายในไม่โทรมระบบไฟฟ้า complete หมดแล้วก็ระบบ Air Condition ใช้ได้หมดครับผมคราวนี้นะครับผมขออนุญาตมาตรวจสอบด้านข้างรถนะครับเมื่อครู่ด้านหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกเป็นเม็ดเดิมนะครับเม็ดเดิมนะเป็น HONDA โรงงานนะครับทั้งหมดไม่มีการเปลี่ยนเลยสักบานนะครับสอง ดึงลงนะครับรถคันนี้ไม่มีตีลังกาแน่นอน นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบครบ นะครับอ่า สวยๆเลยนะครับ อ่ะแล้วตรวจสอบอะไรบ้าง น็อตยึดประตูนะครับ ไม่มีการแกะ นะครับสติกเกอร์เดิม นะครับสติกเกอร์เดิม นะครับ น็อตไม่แกะ แปลว่าเราไม่ต้องมานั่งลุ้นด้านข้างกันแล้วก็ว่าหลังคารถคันนี้มันจะไปตีลังกามาแล้วหรือยัง นะครับอันนี้ด้านข้างนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูด้านท้ายรถกันนะครับ เปิดป๊าบมานะครับ ก็จะมีที่ใส่สัมภาระนะครับ ได้มากพอสมควรนะฮะ ก่อนที่เราจะพับเบาะไปเนาะ ไหนๆเรามาเปิดท้ายรถละ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ น็อตยึดฝาท้ายไม่มีแกะนะครับ กับด้านท้ายรถด้านในนะครับ สีไม่มีโรยมานะครับในแบล็กเก็ตท้ายนะครับ คือไม่มีการชนด้านท้ายมานะครับ อุปกรณ์ล้ออะไหล่ยางสแปร์นะครับ พวกนี้มาครบหมดถาดท้ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่สวยนะครับ และถูกใจอีกหนึ่งคันเลยที่ผมอยากจะแนะนำให้กับคุณลูกค้านะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยเขาตัวท็อปจะมีอะไรบ้าง มีเซ็นเซอร์กันชนท้ายของตัว เอส วี ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวรองหรือตัวเริ่มต้นจะไม่ใช่แบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็ปี สองพันสิบสอง เนี่ยนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับอ่าแล้วก็จะมีพวกสปอยเลอร์อะไรพวกนี้มาครบครัน ไม่ต้องแต่งเลย จบละคันนี้ครบครบจบเลย ผมใช้คำนี้ครับผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ รถคันนี้คือแจ๊สปี สองพันสิบสอง นะครับ มือเดียว หนึ่งจุดห้า เอส วี ท็อปสุดนะครับ ในราคาเพียง สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับอ่าแล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะครับผมอ่ากับโปรโมชั่นนะครับที่เรายังคงนำเสนอและก็ที่คุณลูกค้าคงติดใจนะครับ ออกรถที่นี่ฟรีจัดโอนภาษีพรบอากรสแตมป์น้ำมันนะครับ อบโอโซน เคลือบสี และส่งรถฟรีถึงบ้านครับผม นอกเหนือจากนั้นนะครับ ถูกใจรถคันนี้นะครับ สามารถโอนจบจองได้เลยนะครับ ในยุคโควิด เพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้าเอง และความสะดวกสบายนะครับ พอดูรถเสร็จปั๊บนะครับ โทรหาทีมงานนะครับแล้วก็โอนเข้ามา แต่ก็ก่อนโอนถามก่อนว่ารถคันนี้ยังคงอยู่ไหมนะครับ โปรโมชั่นเบื้องต้นที่เอ่ยไปนะครับ พอโอนมาจบจองเสร็จปุ๊บนะครับ ทวงถามเลยว่าโปรโมชั่นที่เต็นท์ท็อป สิบ ได้ให้นะครับ มีตามคลิปนี้ได้รับไหมนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าจัดการให้นะครับ พอมาโอนมาจบจองปั๊บ คุณลูกค้าอยู่แถวไหนก็ตามแต่ในประเทศไทยนะครับ สามารถส่งเอกสารผ่านไลน์มาตรวจสอบเบื้องต้นก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็ทางทีมงานเราจะมีการประสานไฟแนนซ์เพื่อจัดไฟแนนซ์คุณนั่งรออยู่ที่บ้านหรือที่ทำงานหรือที่ใดในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้สะดวกสบายพร้อมส่งมอบรถทั่วไทยครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.